ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นกันมากเลยคือเรื่องของการที่บอกว่ามุด VPN ไปซื้อ VEO3 เอามาใช้งานมันผิดหรือไม่ผิดขอพูดในมุมของตัวเอง การที่เรามุด VPN อ่ะเพื่อไปซื้อแบบถูกต้อง พี่นุกมองว่ายังเป็นสิ่งที่เราทำได้นะ เพราะเราจ่ายให้กับทาง Google มองว่ามันยังโอเค แต่สิ่งที่คิดว่ามันไม่โอเคเลยจริง ๆ คือการที่เอาไปฟรีฟรีคืออาจจะเป็นการไปทำอีเมลปลอม หรือไปสวมสิทธิ์ของนักศึกษาเพื่อไปสมัคร VEO ฟรีเอามาใช้งาน อันนี้ผิดในแง่ของเชิงกฎหมายพรบคอมอันนี้ไม่โอเคเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าจะใช้งานจริงๆนะไหนๆเราจะมาใช้งานแล้ว มันควรทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าทำหนักๆเขาก็จะแบนประเทศไทยไปเลย เหมือนหลาย ๆ ประเทศที่สมมติว่าทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันทุจริตเยอะๆเขาก็จะแบนประเทศนั้นไปเลยใช้งานไม่ได้เลยเหมือน service บางตัวอย่างเช่นแบบ automation พวก n8n อย่างเงี้ยพี่นุกไปเอา hosting ไปอยู่บางประเทศเนี่ยปรากฏว่าใช้งาน Line ไม่ได้เลย เพราะว่าประเทศนั้นนะทำอะไรตุกติกกับ Line ไว้เยอะก็เลยใช้งานไม่ได้ ต้องเปลี่ยน host ไปอีกประเทศอื่นถึงจะใช้งานได้ใช่ไหมครับอย่าทำให้ความสนุกหรือเราเอาเปรียบอะไรเขาอะมาเป็นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เกิดความเสียหายโอเคนะครับ